อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเข้ามาลำได้งานทำยุคพุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังเม็นเบา สู่ป้อยหัวอกพังดังปอ จวงมื้ออื่นพาฉันไปอบสมุนไพรได้บ่
อยู่ไสล่ะ หมอนวดรีดไขมัน
เธอนั่งอบนำฉันเลย เขาก็นวดผู้ละเตียงให้เขาขัดผิววะ
อีจะขัดส่วนน้องออกอยู่ ว่ามันสามนิ้วนี่ล่ะ
โอ้ยรอพี่บอยดีกว่า พี่บอยมาวันไหนคะ สาม
กลับพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยว
เนี่ย
ตัวยูเขาไปใส่ ก็
เขาไม่ชินนอนคนเดียว
แม่ตัวยูเขาแม่
นอนกับตัวเองเขาไม่เคยฝันเลยเนี่ย นอนคนเดียวฝันตลอด
วันนั้นเจอที่ร้านตำกระเทยสาเกตงามหลาย บ่เห็นบ่เห็นฉันบ่เห็นสอยเธอแต่เธอส่งมาใหม่ทำไม มาดูพี่แต่งหน้าทุกวันโอ้ได้ อันนี้ไฟมันไม่ค่อยสว่างนะ พี่ก็เลย ทำแบบพอแล้วแล้วน่ะ
ตัวไทยมันนี่
บอไทย ผมรออยู่ข้างหน้าโอเคพี่เดี๋ยวเจอกันค่ะ ใครที่รอหน้าเวทีรอเลยนะคะ สี่ทุ่มเจอกันนะคะ อรดีแบน
ผู้ใดมันรออยู่ใจเกินร้อยวะนี่
มีผู้ใดรออยู่ใจเกินร้อยบอคุณหาร ศรีสะเกษ วันนี้เราจะทำผมเบาๆ ที่แรกว่าสิปล่อยเด้ แต่ว่าเวลาเฮยแล้ว สามทุ่มเลย
สิบแปด
โอ้ยบ่ทันแล้ว ไป งานอยู่ใกล้ๆ
พี่ออน
แต่ว่า มันไม่มีที่จอด มีถ่ายงานวันที่หกนะคะ เราต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย หน้าเล็บผม วันที่สี่เขาจะเอาชุดมาให้ fitting ที่บ้าน ตัวเอง
โอ้ช่วงนี้ของเล็กกินหน่อยไป
ใช่
เตรียมตัวเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
อ๋อ
เขาคือสิอยากอายอยากของเห็นว่ามัน เขาสิเฮ็ดหน้าจังไดยามอยู่กับเจ้าของ
โอ้จักก็เฮ็ดหนังสิล่ะ
นี่บ่หน้าโอโลอยู่ติ
เฮ็ดหน้าโอโลนี่ล่ะ